ใช้หลักของดวงดาวใช้หลักของโหราศาสตร์มาในการจัดหิ้งพระ
ค่ะ
นี่
อืม
ไม่ใช่เป็นศาสตร์ทั่วไปที่ท่านอาจจะเคยฟังกันมาเอาเป็นว่าทำไมต้องจัดหิ้งพระรู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปโหราศาสตร์น่ารู้
ครับ
นะ
ค่ะ
ใช้หลักของดวงดาวใช้หลักของโหราศาสตร์มาในการจัดหิ้งพระ
ค่ะ
นี่
อืม
หลายคนเนี่ยนะในบ้านก็ตอนนี้จัดมั่วๆกัน
ค่ะ
ล้นไปหมดเพียบพระเพียบนะ
แสดงว่าตั้งแต่หิ้งพระไปต้องดูตั้งแต่สมมติว่าบางบางแบงค์ซื้อบ้านที่ใต้
ครับ
อืม
สมมติว่าแบงค์ก็ต้องดูว่าหิ้งพระจะไว้ตรงไหน
เออมันต้องดู
ซื้อบ้านที่ใต้
ใช่ไหม สมมติว่าภาคแต่
ทิศใต้แบงค์โอ้โห
ทิศใต้ เออซื้อบ้านทิศใต้
หูไม่ค่อยดีซะแล้ว
พอเดินเข้าไปปุ๊บซ้ายขวาจะต้องดูว่าไอ้นี่ห้องนอนอันนี้ห้อง
อา
คืออย่างงี้
น้ำอะไรเงี้ย
ควรจะอยู่ห้องไหน?
แต่วันนี้อ่าแต่วันนี้ผมขอออกตัวไว้ก่อนนะเป็นศาสตร์ของอาจารย์กฤษณะนะครับไม่ใช่เป็นศาสตร์ทั่วไปที่ท่านอาจจะเคยฟังกันมาเคยรู้กันมาเคยซื้อหนังสือมาอ่านผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าในหลักกรรมสูตรที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้สอนพวกเราเอาไว้พระพุทธเจ้าก็ได้บอกแล้วนะครับว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูดพูดต่อกันมา
ค่ะ ค่ะ
อย่าเชื่อแม้กระทั่งเป็นตำราอย่าเชื่อแม้กระทั่งคนที่เป็นครูอาจารย์
ครับ
อย่างนี้ครับแต่หลักคิดง่ายๆคือท่านต้องตรวจสอบตรวจทานหาข้อพิสูจน์ด้วยปัญญาของตัวเองนะตรวจสอบตรวจทานหาข้อพิสูจน์ด้วยปัญญาของตนเองและสิ่งนั้นเป็นกุศลหรือไม่ถ้าเป็นกุศลท่านเชื่อได้ถ้าเป็นอกุศลท่านก็อย่าไปเชื่อโอเคไหมฉะนั้นในวันนี้สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับมันเป็นศาสตร์ของผมที่ผมได้ไปตรวจสอบตรวจทานด้วยตนเองศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองและผมมาถ่ายทอดนะฉะนั้นบางคนอาจจะบอกโอ้เคยมีตำราเคยไปเรียนนู่นนี่นั่นแล้วมาพออาจารย์กฤษณะมาบอกอย่างนี้ก็บอกโอ้ยไม่ใช่ทำไมนี่ไม่เหมือนกับสิ่งที่ตนใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้เป็นของอาจารย์
นะ ของผมเองนะในทัศนะของผมเองในหลักวิชาของผมเองต้องบอกไว้ก่อน
ค่ะ อาจจะไม่ตรงกับตำราที่ท่านเคยเรียนมานะคะ
นะ เออมันไม่ตรงแน่ๆนะ <laughs> มันไม่ตรงแน่ๆแต่คราวนี้ฉะนั้นท่านก็ต้องใช้ปัญญาในการศึกษาว่าท่านจะใช้แบบนี้หรือไม่เอาเป็นว่าทำไมต้องจัดหิ้งพระนะครั้งที่แล้วก็เราก็คุยกันแล้วเรื่องหนึ่งว่าความสำเร็จนะความสำเร็จ
อืม
สิ่งหนึ่งที่ช่วยก็คือเชื่อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้
ค่ะ
นะแล้วหิ้งพระเองก็เป็นสิ่งที่เราเคารพนับถือนะหรือหิ้งบางคนเนี่ยไม่ใช่มีแค่พระนะบางคนมีองค์เทพ
ค่ะ
อ่ามีเทพจีนเทพอินเดียเทพไทยอะไรโอ้โหไทยก็มีเทพอีกนะเยอะเลยนะคือฉะนั้นเนี่ยบางคนนะเยอะไปไหนก็ได้พระมาได้พระกลับบ้านได้พระกลับบ้านเต็มไปหมดเลยคราวนี้
ค่ะ
เต็มหิ้งพระเลย
เออพอเยอะเยอะไม่รู้จะเก็บยังไงเก็บไม่ถูกวิธีเองใส่กระป๋องใส่กระป๋องใส่มองเก็บไว้วางใต้หิ้งมั่งวางตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้แหละคือปัญหานะอาจารย์จะพูดใช้คำนี้เลยนะ
ค่ะ
ว่ามันคือปัญหานะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมวลสารต่างๆที่เขาใช้หรือพิธีพุทธาภิเษกพิธีทำอะไรมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทพไทยเทพจีนพระพุทธอะไรก็ตามเวลาเข้าพิธีมาแล้วนะมีพลังพุทธานุภาพแล้วบรรจุเข้าไปแล้วเกิดเทวดารักษาองค์พระแล้วเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
การนำมาเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่านำมาซีซัวได้นะมันต้องจัดให้ถูกต้องไม่ใช่ว่าโอ้ไปเก็บใส่กระป๋องแล้วก็เก็บไว้ใต้หิ้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมันไม่ถูกต้องเลยนะครับฉะนั้นวันนี้จะพูดถึงเอาทีละเรื่องก่อนการจัดหิ้งข้อหนึ่งแยกหิ้งพระพุทธ
ค่ะ ค่ะ
หิ้งเทพหิ้งครูออกจากกัน
ครับ
อย่างนี้เลยนะ
ให้แยกเป็นสามส่วนนะคะ
สามส่วนเลยนะแยกออกจากกันแบบแยกขาดนะแล้วคำว่าเทพเทพไทยเทพจีนเทพอินเดียก็แยกขาดกันอีกโอเคไหมแยกขาดกันอีกอย่าวางหิ้งเดียวกันนะคนละเรื่องนะเป็นคนละเรื่องอันนี้ออกตัวก่อนนะเป็นศาสตร์ของผมนะอ่าท่านไปดูหลักกรรมสูตรที่เราได้พูดกันไปแล้วนะอย่าไปสับสนว่าเอ้ยผิดตำรานู่นตำรานี้เอาอย่างนี้ไล่ไปทีละเรื่องเอาจะเริ่มจากพระพุทธก่อนนะครับพระพุทธนะพระพุทธนะ
ค่ะ ค่ะ
คนบางบางคนเขาก็จะบอกว่าเน้นไปที่ทิศเหนือกับทิศตะวันออกนะบางในศาสตร์โหราศาสตร์เองเนี่ยนะครับโหราศาสตร์เองเนี่ยนะเรียกว่าเป็นเอ่อเรื่องเรื่องของเราจะนับดวงอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตนะในหลักโหราศาสตร์นะครับ
ค่ะ
จะนับดวงอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตนะเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเปรียบเสมือนเป็นต้นกำเนิดของชีวิตทุกชีวิต
งั้นแสดงว่าเราต้องวางทิศเหนือไหมคะอาจารย์
นะ คือเอางี้ถ้าเป็นศาสตร์ของอาจารย์
ค่ะ
นะวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดพูดศาสตร์ของอาจารย์กฤษณะก่อนพอเสร็จแล้วนะค่อยพูดศาสตร์ของพระพุทธเจ้าอีกทีนะจะรวมกันหมดนะท่านต้องฟังต่อเนื่องนะ
ครับ
ฟังคลิปนี้เสร็จไปฟังคลิปหน้าเดี๋ยวจะครบสูตรเลยเอาเป็นว่าในการวางพระพุทธนะในการวางพระพุทธให้หันทิศเหนือ ให้หันทิศเหนือนะ
ค่ะ
ให้หันทิศเหนือ
หันหน้าพระพุทธไปทางทิศเหนือ
อ่าเดี๋ยวคนก็
ตั้งโต๊ะนะคะเขาเรียกว่าตั้งโต๊ะก็คือเวลาเราบางคนมีพระพุทธเนี่ย
เออ
ต้องต้อง วางปุ๊บหมายถึงว่าพอเราประตูเข้าไป
ครับ
สมมติว่าเดินประตูเข้าไปปุ๊บ
แล้วตัวเราเวลาสวดเวลาไหว้หันทิศใต้
ค่ะ
อืม
ก็แสดงว่าพระหันหน้าทางทิศเหนือ
พระหันหน้าทิศเหนือ
คนไหว้ไปทางใต้
อืมโอเคไหม
อืม
อันนี้เป็นศาสตร์ของผมนะ
ครับ
ท่านฟังดีๆนะผมไม่ปรามาสใครนะแล้วอย่าไปยึดอย่าไปบอกว่าอ้าวอาจารย์กฤษณะบอกอย่างนี้ทำไมอาจารย์นั้นเขาบอกอย่างนี้ท่านท่านตั้งสติดีๆผมบอกเป็นศาสตร์ผมโอเคไหมแล้วให้ท่านใช้หลักกรรมสูตรในการคิดวิเคราะห์แยกแยะพิจารณาด้วยปัญญานะอันนี้พระพุทธก่อนนะ หนึ่งหันทิศเหนือสองวางเป็นเดลต้า เดลต้าก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ นะถ้าท่านมีพระอะไรพระประธานประธานเบอร์สองประธานเบอร์สามท่านต้องเรียงกันไปอย่างนี้
เรียงเรียงมาหาเรา
นะ อ่าเอาแค่พระพุทธก่อนเอาแค่พระพุทธนะครูบาอาจารย์อย่าพึ่งนะไม่ใช่พระสงฆ์นู่นนี่นั่นเอามาวางรูปหลวงปู่เทพเอามาวางอะไรอย่างนี้ไม่เอานะท่านวางเป็นเดลต้าอย่างนี้แล้วก็อาจจะมีฉัตรเงินฉัตรทองมีดอกไม้ต้นไม้แค่นี้นะมีกระถางธูปอะไรก็ว่ากันไปนะนี่คือพระพุทธก่อนนะพระพุทธ
ค่ะ
ต้องแยกนะหนึ่งพระพุทธสองครูสามเทพ และเทพก็เทพจีนเทพอินเดียเทพไทยเทพอะไรท่านแยกอีกโอเคไหม นี่คือเรื่องที่หนึ่ง
ครับ อาจารย์ครับ และพระพุทธที่ว่านี้
ครับ
พระพุทธนี้ควรจะเป็นพระพุทธแบบไหนครับอาจารย์
ก็ถ้าเอาง่ายๆ
ครับ
นะก็เอา ปางประจำวันเกิดเราก็ได้หรือบางคนก็ยึดก็เอาพระพุทธชินราชบ้าง พระพุทธโสธรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเอาอะไรที่ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะมันมีหลายปางอ่ะ
ค่ะ ก็ท่านใดที่ ท่านใดที่มีหลายปางก็
เออ
วางไปตามสมมติว่าเราเกิดวันพุธของพี่หน่อยก็จะเป็นพระก็คือบิณฑบาต
บางบางบ้านมีเยอะมาก
มันก็เอาเอาเอา center พระประธานหนึ่งแล้วก็มีพระประจำวันเกิดพระอะไรพระอะไรที่ที่เราบูชามาอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อ่าให้มันวางเป็นเดลต้าอย่างน้อยมีสามองค์โอเคไหมเอาอย่างน้อยอ่ะสามองค์
ค่ะท่านใดที่มีองค์เดียวก็ไปเช่าบูชามาเพิ่มก็ได้นะคะ
เพิ่ม อ่าเพิ่มก็
องค์เล็กๆก็ได้ค่ะ
ไม่รู้จะเพิ่มอะไรก็เพิ่มพระประจำวันเกิดเพิ่มพระปางอะไรที่เราต้องการอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ก็เพิ่มเพิ่มเลยนี่คือพระพุทธแยกนะหนึ่งหนึ่งคือพระพุทธนะ
อืม
แล้ววางเป็นเดลต้าอย่างน้อยสามองค์นะเดลต้าคือสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเงี้ยที่ผมพูดอย่างเงี้ยนะเป็นสามเหลี่ยมลดหลั่นกันไปแค่นี้แล้วก็ดอกไม้แล้วก็อย่างนี้แค่นี้จบ
ค่ะ
แล้วชั้นอื่นๆที่ตามมาจะมีอะไรบ้างครับ
ชั้นอื่นไม่ต้องแล้วพระพุทธมีแค่นี้จบ
จบแล้ว
เออจบแค่นี้แต่ถ้าจะพระอื่นๆด้วยนะพระอื่นๆท่านก็วางลำดับไป
ครับ
ถ้าท่านใดที่มีกุมารทองก็วางไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้นะคะพุทธก็คือพระพุทธนะคะ
นะ ไม่ได้ ไม่ได้เอาแยกนะนี่นี่ผมพูดนะเอานี้ศาสตร์อาจารย์กฤษณะนะ
ค่ะ
ก็บอกแล้วว่าหนึ่ง พระพุทธ ครู เทพ แล้วเทพก็แยกอีกอาคราวนี้เทพนะ เทพผมเอาเทพจีนก่อนเอาเทพจีนก่อนนะเพราะว่ามีหลายคนก็ประเทศไทยเราก็มีคนจีนเยอะนะเชื้อสายจีนบ้างเป็นมาจากแผ่นดินจีนเลยก็มีนะผมก็เทพจีนก็มีมีหลายเทพมากนะครับมีหลายเทพก็มีทั้งตั้งแต่เจ้าแม่กวนอิมนะมีเทพกวนอูมีฮกลกซิ่วนะ
ค่ะ อันเนี้ยเทพวางยากเหมือนกันนะ
มีท่านแปดเซียนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมค่ะ
ก็คือหนึ่งให้ไปอยู่ หิ้งเดียวกันเทพจีนนะ
ค่ะ ค่ะ
และเทพจีนเนี่ย ไม่ต้องลดระดับ ให้วางในระนาบ
ให้วางในระนาบเดียวกัน
เป็นระนาบซ้ายขวาแล้วก็หน้า
ครับ
หลังไม่ต้องมี โอเคไหม
ซ้ายขวาแล้วก็หน้า
เออซ้ายขวาหน้า หน้าซ้ายขวาก็ได้ นะครับวางในระดับ วางในระดับนะไม่ต้องลดระดับโอเคไหม
ถ้าท่านมีองค์เดียวก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ได้ก็เผื่อใครมีเยอะไง
บางคนบอกว่าโหต้องไปบูชาเพิ่ม
เอาเผื่อใครมีเยอะเขาก็
ค่ะ
วางซ้ายขวาหน้าเอาเทพจีนนะครับเทพจีนนะ มีเจ้าแม่กวนอิมนะมีเทพกวนอู
ครับ
มีฮกลกซิ่วมี ท่านแปดเซียนอะไรเงี้ยนะเออเคยเห็นไหมท่าน
ค่ะ
มี
แปดเซียนที่นั่งสำเภาเรือ
ก็เอาเป็นว่าก็คือเทพจีนทุกทุกพระองค์แล้วกันเนาะทุกองค์ที่มี
เออ เทพจีนเทพจีน เราจะไม่วางเดลต้า
ค่ะ
จะวางในแนวระนาบเดียวกันและก็เป็นซ้ายขวา
อืม
หน้านะหน้าซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับอ่าอย่างนี้นะ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ at opendao เสร็จแล้วเวลาวางให้หันทิศ สิบแปดองศาทิศใต้ เออเมื่อกี้พูดผิด
ครับ
อ่า คือคือให้สมมุติว่าสมมุติว่าด้านหน้าอาจารย์เป็นทิศใต้ ให้เอียงไปทาง ตกเฉียงใต้ สิบแปดองศา
ง่ายสุดใครที่ไม่รู้ทิศนะฮะ ในแอปมือถือก็มี
เออ เออ
วัดทิศได้เลย
แล้วให้เราหันหน้าเข้าหาองค์เวลาเราอธิษฐานใช่ไหม ตัวเราอ่ะก็จะหันไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือสิบแปดองศา นะอันนี้คือ หลักเป็นศาสตร์ของผมท่านฟังให้ดีนะ จุดต้นกำเนิดนะ เจ้าแม่กวนอิมนะครับที่มณฑลหูหนาน
ค่ะ
เราเวลาบูชาท่านหน้าเราจะหันไปที่มณฑลหูหนานนะณหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่มีตำแหน่งขององค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะอยู่ตำแหน่งนั้นมันถึงจะถูกต้องฟังให้ดีนะไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนบ้านท่านจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
แต่เวลาท่านอธิษฐานจิตถ้าวางในทิศนี้ตัวท่านจะหันไปที่รูปเคารพที่มณฑลหูหนานในประเทศจีนอ่าอันนี้ฟังไว้อันนี้เป็นศาสตร์ของผมนะแล้วทำให้ถูกแล้วท่านก็ใช้หลักกาลามสูตรจะเชื่อตำราจะเชื่อคนที่เขาเล่ากันมาจะเชื่ออะไรก็ตามแต่ท่านแต่อันนี้เป็นศาสตร์ของผมเอง
ครับ
นะเป็นสิ่งที่ผมได้ไปมาแล้ว
ค่ะ
นะเออผมไปของผมนี่แหละนะเดินทางไปเลย
ค่ะจดจดกันไว้ดีๆนะคะ เพราะว่าอันนี้สำคัญมากนะคะบางบางท่านนี่นะคะ
เออ สำคัญนะ ศาสตร์ผมไม่เหมือนคนอื่น
ห้องพระเนี่ยจะมีเยอะมากแล้วรวมกันไว้
ท่านวางให้ถูกแล้วกัน
ฉะนั้นเนี่ยพอฟังคลิปนี้แล้วรีบกลับไปเปลี่ยน แล้วก็กลับไปทำให้ถูกต้อง
อ่า อ่า
ครับ
นะคะ
ท่านท่านวางให้ถูกแล้วกันวางให้ถูกเพื่อให้ตัวเราเนี่ยณตำแหน่งของตัวเราได้บูชาได้ถูกต้องนะครับอันนี้เทพจีนนะส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อตามสะดวกนะท่านท่านต้องวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ให้ดี
ค่ะ
อันนี้เทพจีนไปแล้ว
อ่าเทพจีนนะเออก็คือในหลักกาลามสูตรเองบอกแล้วว่าเราจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองไปตรวจสอบตรวจทานด้วยตัวเองนะเอาให้ชัดเจนอย่างนี้แล้วคือเมื่อก่อนนี้ผมก็ไปเรียนรู้ตามตำราว่าต้องวางอย่างนั้นวางงี้ทิศเศรษฐีทิศนั้นทิศนี้นะแต่พอผมพบหลวงปู่เทพโลกุดรได้พบพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยท่านบอกผมว่าให้ผมเข้าฌานสี่แล้วไปเองไปดูไปให้มันรู้เองแล้ววันนี้พอผมจะมาบอกผมจึงมาบอกอย่างนี้นะมันอาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่โอ้ยท่านไปเรียนฮวงจุ้ยท่านไปดูไปนี่ผมตามสะดวกนะอันนี้เป็นศาสตร์ผมต้องบอกอย่างนี้นะท่านจะหันตัวเองไปในทิศของมณฑลหูหนานนะฉะนั้นผมย้ำไว้อย่างนี้เวลาท่านตั้งเนี่ยท่านก็เปิด
ค่ะ อืม
Google Map เลยหาเลยมณฑลหูหนานอยู่ตรงไหนแล้วก็ลากเส้นปั๊บเข้าไปนะแต่ผมให้มาแล้วก็คือสิบแปดองศา
อืม
นะฉะนั้นท่านยึดตัวท่านท่านก็ยึดทางทิศเหนือแต่ถ้าท่านยึดยึดหิ้งพระยึดเจ้าแม่กวนอิมท่านก็ยึดยึดทางตะวันตกเฉียงใต้โอเคไหมครับนะเป็นตะวันตกเฉียงใต้สิบแปดองศา
ค่ะ
นะก็จะพบจะพบกันตกเฉียงใต้สิบแปดองศาโอเคไหมครับ
อา แล้ว
ถ้าสมมติว่าบางคนพื้นที่ไม่พอห้องเล็กๆอย่างเงี้ยล่ะคะ
อืม
ทำยังไง
ก็หมุนก็สมมุติว่าอยู่ในคอนโด
นิดเดียวเองอะ
ท่านก็แยกหิ้งไงสามหิ้ง
อ๋อ
เหมือนกับที่สถาบันที่สถาบันพลังพุทธานุภาพเนี่ยนะสถาบันหันหน้าทิศเหนือหลวงปู่ รูปข้างล่างก็หันทิศเหนือแต่หลวงปู่รูปข้างบนห้องพระหันทิศใต้ ครูนะครูหันทั้งทิศตะวันตกทิศตะวันออกเลยเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ฟังในในเรื่องของหลักของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
นะอันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ผมไปมาแต่ยังไม่ได้บินไปจริงนะเอาไปไปด้วยจิตดีกว่านะไปด้วยจิตก่อนนะแล้วผมมาถ่ายทอดให้ฟังว่าในหลักของผมให้ทำอย่างนี้แล้วท่านลองทำตามละกันเดี๋ยวจะรู้บางอย่างเองนะส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่ว่ากันนะอันนี้เล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
เอ้าในเรื่องการตั้งติจูเอียะเขาก็จะพูดกันเยอะนะก็อันนี้ ผมก็แนะนำง่ายๆก็ท่านก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นเจ้าที่นะ หลักที่มีกันอยู่ให้หันหน้าออกประตูนี้โอเคอยู่นะออกประตูอยู่พื้นดินติดพื้นได้
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็เชิญทั้งห้าองค์นะอันเนี้ยซึ่งไว้เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแบบละเอียดยิบอีกที
ของลงลึกเรื่องนี้เลย
อ่า ของลงลึกเรื่องนี้ไปแต่อันนี้ก็เป็นเจ้าที่ อย่าไปอยู่มุมอับบางคนไปไว้ใต้บันไดเลยอะไรเงี้ยนะเอาเอาซ้ายขวาให้โปร่งๆหน่อยนะแล้วก็ให้ให้ตรงกับประตูอันนี้ถูกต้องนะอ้าวต่อไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าผิดนะอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่ออันนี้เทพเทพจีนไปแล้วนะเทพจีนนะ คราวนี้ให้ไปเทพอินเดีย
อินเดียนะคะ
เทพอินเดียโอ้เยอะทุกท่านจะมีกันเยอะเลย มีพระพิฆเนศมีแม่อุมามีพระศิวะมีพระอะไรเยอะแยะไปหมดเลยบางคนมีพระพรหมด้วยมีอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะแม่พระแม่ทุรคาพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีอะไรนะเยอะแยะเลย
ก็เป็นว่า
นะ
เยอะมาก
รวมเทพทั้งหมดแล้วกันนะคะท่านท่านเป็นแบบว่ามีแค่องค์เดียวก็วางที่องค์เดียว
เออ เออ
มีสองก็วางสองหรือว่ามีครบก็วางให้ครบนะคะ
อ่ะ
ห้องเล็กก็จัดให้มันถูกต้องนะคะอืม
คราวนี้คราวนี้นะ แยกหิ้งแล้วต้องหันทิศหันทิศนะ ตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออกเฉียงใต้ที่ห้าสิบองศา เพราะเพราะอะไรรู้ไหม หน้าท่าน จะหันไปที่เขาไกรลาส ที่อยู่ในทิเบต อันนี้คือศาสตร์ของผมนะ วิมานของท่านอยู่ที่นั่น จำให้ดีนะ เทพจีนท่านต้องหันไปมณฑลยูหนาน เทพอินเดียท่านต้องหันไปทิศทางของเขาไกรลาสตัวเรานะหันไปนะฉะนั้นหิ้งหิ้งจะหันในทิศทางตะวันออกเฉียงใต้ห้าสิบองศา เออเอาอย่างนี้นะอันนี้อันนี้เป็นหลักศาสตร์ของผมเอง
อันนี้คือเขาไกรลาส
เขาไกรลาสอยู่ที่ทิเบตนะเสร็จแล้วยังไงต่อ เทพอินเดียต้องวางลดหลั่นตามลำดับชั้นอวตาร ฟังให้ดีนะ ตามลำดับชั้นด้วย ของการอวตาร นะแต่เมื่อกี้เมื่อกี้เทพจีนนี่ซ้ายขวา นะซ้ายขวาระดับเดียวกัน ถ้าเป็นเทพอินเดีย ให้ท่านไปนับลำดับอวตารแล้วกันเพราะไว้ไว้เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปอีกที
ค่ะ
ลำดับมีอะไรบ้าง
อ่าบางคนก็ถ้าบูชาอะไรมาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อพระศิวะ
เออ
พระแม่อุมา
อ่ะก็จะมี
คือเขาเรียกว่าตามอวตาร
คู่คู่ชายาของท่านด้วยแล้วก็ตามลำดับอวตารด้วย
ค่ะ ก็แยกไปค่ะพระแม่อุมาพระอะไรเงี้ยคือจะทราบกันอยู่แล้วเนาะ
อ่า ไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเรามาทำชุดใหญ่
ถ้ายังไม่ทราบนะคะก็สามารถเข้าไปที่
แต่
search ที่ Google
อันนี้เรื่องทิศ
ครับแต่
ได้
รายการโชคลาภสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค
วิเคราะห์ดวงดาว
วงล้อเสี่ยงทาย
โชคใหญ่เงินทับตัว
เปิดเลขฝันให้โชค
ดูให้ครบดูให้ดี
ดู
ดู
ดูดีๆ
ดีๆแล้ว
ดีๆแล้ว
แล้วคุณ
คุณ
คุณจะมีโชค
จะมีโชค ถ้าบางบ้านไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอันนี้เรื่องทิศก่อนอันนี้เรื่องทิศก่อนนะอันนี้คลิปนี้เราจะพูดกันเรื่องทิศโอเคไหมครับเราพูดกันเรื่องทิศยังไม่พูดในรายละเอียดของของการจัดแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดการจัดการถวายเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีอันนี้เรื่องทิศก่อนนะเมื่อกี้บอกเรื่องทิศไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามีเนี่ยควรมี สามองค์เทพสามองค์มหาเทพนะพระศิวะพระวิษณุพระพรหม นะเพราะว่าเป็นทั้งเอ่อ เขาเรียกว่าพระพรหมก็ผู้สร้าง นะพระวิษณุก็ผู้รักษา แล้วพระศิวะก็ผู้ทำลายก็ให้ตรีมูรติที่เขาพูดกันเนี่ย ให้เกิดความสมดุล
ค่ะ
นะของมหาเทพโอเคไหมฉะนั้นเวลาที่ท่าน บูชาท่านก็ไปดูลำดับอวตารด้วย แต่ทิศคลิปนี้เป็นเรื่องของทิศโอเคไหมครับผมก็จะให้ทำอย่างนี้ส่วนหิ้งครูอ้าว หิ้งครู นะครูเนี่ย ให้ หันครูไปทิศเหนือ หันครูไปทิศเหนือ
ก็เป็นทิศเดียวกับพระพุทธนะคะ
อ่าหันครูไปทิศเหนือแต่ไม่ใช่มาวางทิศเดียวกันนะท่านก็ต้องสมมุติถ้าเป็นทิศเดียวกันก็มีหิ้งพระพุทธแล้วก็หิ้งครู
ครับ
เท่ากับว่าแยกแยกแยกหิ้งตอนนี้สี่หิ้งนะคะ
อ่า เออสี่หิ้ง
ถ้ามีแค่อย่างละรูปนะคะ ก็สบายเลย
เออ
เอาแค่เล็กๆ ตัวนี้เขามีหิ้งแบบว่าขายที่เล็กๆแล้วจัดง่าย
แต่ไม่ใช่ใครไม่มีไปเอามาเพิ่ม
ค่ะ ไม่ต้องนะคะ
อ่า
มีเท่าไหร่ก็ทำแค่นั้น
แล้วหิ้งครูนะหิ้งครูวางเดลต้าเหมือนกันลดหลั่นตามพรรษา โอเคไหมลดหลั่นตามพรรษาแค่นั้นแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดหิ้งพระนะครับหิ้งเทพ
ค่ะ
นะอย่างน้อยต้องแยกสามหิ้งแล้วเอาทิศให้ถูกต้องและ และนะทำทั้งทั้งในบ้านและที่ทำงาน
อืม
นะใครที่สถานที่ไม่พอท่านก็เดี๋ยวฟังคลิปต่อไปว่าเรื่องทิศโอ้โหมันถ้าทำไม่ได้อย่างนี้จะทำยังไงอะ
ครับ
อะไรอย่างนี้นะ
อาจารย์ครับ ถามนิดนึงฮะ แล้วบางคนมียันนะครับ ยันแล้วตั้งตรงหิ้งเนี่ยฮะ
มหายันเนี่ยนะ
ตัวยันครับ
อ่า ให้หันทิศเหนือ
อืม
ให้หันทิศเหนือนะ
ครับ
และวางตำแหน่งสูงสุด มหายันนะ
อันนี้แยกหิ้งไหมคะ
ก็วางรวมตรงหิ้งครูก็ได้ หรือจะวางรวมตรงหิ้งพระพุทธก็ได้ เพราะมหายันเอาเป็นถ้าเป็นยันของอาจารย์ดีกว่านะ ถ้าของคนอื่นไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่บ้านอาจจะมีหลายสำนักไม่รู้ไง
ค่ะอย่าง
ถ้าเป็นของอาจารย์
ครับ
มหายันจะถูกผูกขึ้นจาก พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เป็นหลักนะครับ ฉะนั้นท่านวางสูงสุดได้เลยนะ
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนหลวงปู่เทพโลกุดรก็เป็นพระอรหันต์ก็วางสูงสุดได้นะคะ
อืม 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 อืม
บางท่านนะ วางต่ำกว่าเทพอีกนะ
ครับ
อันนั้นถือว่าผิดนะคะ
เออเออ
แล้วก็บางบางบางท่านหน่อยเชื่อเลยว่าทุกท่านเนี่ยจะมีหิ้งเดียว
เอา
บางคนไปเช่าโต๊ะหมู่บูชามา
เออ อืม
เป็นเป็นใหญ่ๆอ่ะห้องใหญ่ๆใช่
เป็นโต๊ะเดียวกัน โต๊ะโต๊ะ
อืมอืม
สมมติว่าห้องเขาจะประมาณสี่คูณสี่สมมติแล้วกันเนาะเขาก็
ครับ
อืม
จะซื้อเป็นแบบโต๊ะใหญ่ไปเลยโต๊ะหมู่เขาก็จะวางพระพุทธอยู่ข้างบน
เออ
อันนี้รอบนี้เอาใหม่ ท่านใดที่ฟังอยู่เอาใหม่นะคะ กลับไปดูก่อน
เออ กลับไปดูของตัวเอง
โต๊ะหมู่แยกได้ยิ่งมีโต๊ะหมู่มันแยกเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็แยกเป็นชิ้นๆไปเลย แล้วก็ให้วางทิศตามที่อาจารย์เคยพูดไว้นะคะ
เออ นั่นแหละ
ท่านใดที่ไม่มีเทพมีอะไรก็ใช้เฉพาะสมมติว่าบางคนมีแค่พระพุทธ
ครับ
แล้วก็ขององค์ปู่พระอรหันต์ก็แยกไปเป็นสองไปแค่สองหิ้งนะคะ
อ่าแล้วก็แยก แยกระวางให้ถูกทิศนะ เพราะอันนี้ก็ท่านต้องยึดกาลามสูตรให้ดีนะ เพราะว่าผมบอกแล้วท่านต้องเชื่อด้วยปัญญาและพิสูจน์ให้ได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะ แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อตามสะดวกนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้ประมาทใคร
แล้วก็ ย้ำนะคะ สิ่งที่อาจารย์พูดมาเป็นศาสตร์ของอาจารย์เท่านั้น
เออของผมเอง
ท่านเคยไปเรียนที่ไหนมาก็ให้ยึด
เออ
ท่านจะยึดตรงที่เรียนมา
อืม
หรือว่าที่ทราบมาดู
อืม
search Google แล้วมันไม่ตรงกับที่อาจารย์แนะนำ
ครับ
ก็เอาที่เราคิดว่าโอเค
ตามสะดวก
แต่อันเนี้ยคือศาสตร์ของอาจารย์กฤษณะไม่มีขาย
ตามสะดวก
ไม่มีในหนังสือ
เออ
เพิ่งได้มาเมื่อคืนนี้เองนะ
นั่งสมาธิเนี่ย
ครับ
จะมาพูดเรื่องอะไรก็ต้องทำก่อนนะ จะมาพูดเรื่องอะไรก็ไปไปถามก่อนอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อ้าว